Cutting.cut คือแบรนด์ที่ตัดกระดาษนะคะ เป็นของขวัญหรือว่าของที่สามารถทำให้คนที่ได้รับเนี่ยมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับ moment นั้นๆค่ะ จุดเริ่มต้นของ Cuting.cut ก็คือตาลกับพี่สาวเป็นคนชอบทำการ์ดตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ งานศิลปะต่างๆเนี่ยก็จะทำการ์ดพวกวันเกิดให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แล้วก็ได้เริ่มมาในช่วงมหาลัยอะค่ะ พอดีมีการเรียนซัมเมอร์เป็นงานวิชาตัดกระดาษพอดี ก็เลยลองทำการ์ดแบบ Taylor Swift แล้วโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วเพื่อนก็เข้ามาทักว่า อุ้ยทำไมไม่ลองเปิดร้านหรือทำขาย ตาลก็เลยลองเปิดร้านแล้วก็ทำขายวันนั้น แล้วก็มีลูกค้าทักเข้ามาตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นแบรนด์ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงวันนี้เลยค่ะ Cuting.cut แตกต่างจากเจ้าอื่นๆที่ทำแบรนด์กระดาษก็คือเราจะทำด้วยมือทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ทุกรายละเอียดเนี่ยหรือ detail เนี่ยลูกค้าสามารถออกแบบหรือ custom เองได้ทั้งหมดเลยค่ะ เทคนิคการตัดกระดาษของ Cuting.cut นะคะ ก็จะตัดด้วยมือทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ร้านเราก็จะไม่มีการร่างแบบก่อนนะคะ ในการตัดก็คือจะตัดด้วยการแบบจะดูรูปที่ลูกค้าส่งมาแล้วเราก็จะตัดตามรูปเลยค่ะแล้วแต่รายละเอียดต่างๆที่รูปนั้นจะเป็น ความยากง่ายของการตัดกระดาษนะคะ ก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่เราต้องเก็บแล้วก็แบบเหมือนใส่ใจกับมันอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนแบบบางทีก็กั้นหายใจเวลาทำใช่ค่ะ เพื่อให้งานทำออกมาได้ดีที่สุดอะค่ะ ใน 1 เดือนนะคะ ร้าน Cuting.cut เนี่ยสามารถรับงานได้ประมาณ 7-12 ชิ้นนะเพราะว่าระยะเวลาทำค่อนข้างนานนะคะ บางทีก็ 5-7 วันอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วแต่ชิ้นงานค่ะ แล้วแต่รายละเอียด ถ้าชิ้นใหญ่ก็จะเป็น 7-10 วันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นงาน handmade ก็เลยอาจจะรับเยอะมากเกินไปไม่ได้ รายได้ของ Cuting.cut นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 60,000 บาทต่อเดือน ชิ้นงานที่แพงที่สุดที่เคยทำนะคะ ก็จะเป็นการตัดกระดาษขนาด A3 นะคะ ประมาณ 40,000 กว่าบาทค่ะ การตลาดนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็น TikTok ค่ะ แล้วก็มี IG นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ในช่วงนั้นๆด้วย ก็คือเหมือนตามกระแสว่าช่วงนั้นมีอะไรดังอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถ นำงานตัดกระดาษของเราเนี่ยไปเกาะกระแสนั้นได้ คือแบบว่าทำเพื่อให้คนสนใจงานเรามากยิ่งขึ้นได้ ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ มักจะสั่งรายละเอียดของงาน Cuting.cut ไปเป็นของขวัญค่ะ แล้วก็สามารถเอาไปตกแต่งบ้านด้วยของตัวเองค่ะ บางทีก็แบบสั่งเป็นวันครบรอบ บางคนก็แบบสั่งทุกปีเลย เหมือนแบบอยากเก็บรายละเอียดของทุกๆปีไว้ ตอนนี้ Cuting.cut มีสินค้าก็คือเป็นพวกการ์ดแล้วก็งานกรอบรูปค่ะ แล้วก็จะมีพวกดอกไม้ที่ทำด้วย handmade ทั้งหมดเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาทค่ะ ตอนนี้ตลาดของงาน handmade เกี่ยวกับตัดกระดาษนะคะ เติบโตมากเพราะว่าคนนะคะต้องการสิ่งของที่มันทำจากมือแล้วก็ handmade อะค่ะเหมือนมีชิ้นเดียวในโลกอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีหลายคนที่เปิดร้านทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็คิดว่าแต่ละคนก็มีสไตล์เป็นของตัวเองค่ะ แบบแตกต่างกันอยู่ที่ว่าลูกค้าอาจจะเลือกมีช่องทางให้เลือกมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้ตลาดเติบโตมากเหมือนกันค่ะ ในอนาคตของการต่อยอดของ Cuting.cut นะคะ ก็อยากจะต่อยอดเป็นการเวิร์กช็อปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปแบบตัวต่อตัวหรือว่าออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ ให้คนได้รู้จักงานตัดกระดาษมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากมาเรียนก็สามารถเอาไปเรียนแล้วก็ต่อยอดได้ค่ะ สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ตาลแนะนำว่าเริ่มต้นทำในสิ่งที่ชอบก่อนค่ะ ถ้ามีคนสนใจก็อาจจะเป็นโอกาสให้เราได้มีโอกาสหลาย ๆ ทางเข้ามามากขึ้น อาจจะได้เจอตัวตนของตัวเองในอีกทางหนึ่งก็ได้ แล้วอาจจะกลายเป็นธุรกิจของเราในอนาคตก็ได้ค่ะ